How to ที่ ห้า การประมาณค่าช่วง Interpolation ด้วยโปรแกรม ArcMap เวอร์ชันที่ สิบ ข้อมูลพื้นผิวของ Surftap Data เป็นการต่อเนื่องของจุด โดยแต่ละจุดมีค่าที่แตกต่างกัน เราจะเริ่มการประมาณค่าช่วงด้วยวิธี ไอ ดี ดับเบิลยู ค่ะ ไอ ดี ดับเบิลยู เป็นการเปลี่ยนข้อมูลจุดให้เป็นข้อมูลแบบ raster ในตัวอย่างจะใช้เป็นข้อมูลจุดของ Spot ค่ะ จากนั้นนะคะ เลือกคำสั่ง ไอ ดี ดับเบิลยู ที่แถบคำสั่ง Arc Toolbox ค่ะ เลือกที่ Spatial Analysis Tool คลิกที่ Interpolation และเลือกที่ ไอ ดี ดับเบิลยู ค่ะ ช่อง Input Point Feature นะคะ ให้เลือกเป็นข้อมูลจุด ช่อง Z Value Field นะคะ ให้เลือกเป็น Elevation ค่ะ Output Raster นะคะ ให้เลือกที่ต้องการจัดเก็บค่ะ ทำการตั้งชื่อนะคะ จากนั้นคลิก Save ช่อง Output Cell Size ให้เลือกขนาดของพิกเซลเป็น สี่สิบ ค่ะ จากนั้นกดโอเค ช่อง Display Area นะคะ จะปรากฏค่า ไอ ดี ดับเบิลยู ที่เราสร้างเอาไว้ค่ะ จากนั้นนะคะ เลือกชั้นข้อมูลที่เป็นแบบ Polygon เพื่อทำขอบเขตให้พื้นที่ค่ะ ในตัวอย่างนะคะ จะใช้ข้อมูล Province จากนั้นเลือกที่ ไอ ดี ดับเบิลยู ค่ะ คลิกที่ Arc Toolbox เลือกที่ Spatial Analysis Tool Interpolation ค่ะ แล้วคลิกที่ ไอ ดี ดับเบิลยู ช่องที่หนึ่งนะคะ ให้เลือกเป็นข้อมูลจุด ช่องที่สอง Z Value Field นะคะ ให้เลือกค่าความสูงเป็น Elevation ค่ะ Output Raster นะคะ ทำการตั้งชื่อ คลิกที่ Save ค่ะ Output Cell Size นะคะ ให้เลือกค่าของพิกเซลเป็น สี่สิบ ค่ะ จากนั้นทำการตั้งค่าโดยคลิกที่ Envelopment ค่ะ ช่อง Processing Extent นะคะ เลือกที่ Extent จากนั้นค่ะ เลือกที่ Save as Layer ไอ ดี ดับเบิลยู นะคะ ต่อมาตั้งค่าที่ Raster Analysis ช่อง Mark นะคะ ให้เลือกเป็น Province จากนั้นกดโอเค ตรวจสอบความถูกต้อง จากนั้นกดโอเคค่ะ รอการประมวลผลสักครู่ค่ะ จะปรากฏภาพที่ทำ จากนั้นนะคะจะปรากฏภาพที่มีขอบเขตตามที่เราต้องการค่ะ ต่อมานะคะคือวิธีการทำ Nearest Neighbor นะคะ ในเบื้องต้นนะคะจะทำการสร้างโพลีกอนล้อมรอบจุดตัวอย่าง โดยในตัวอย่างนะคะเราจะใช้ฐานข้อมูลเป็น ไอ ดี ดับเบิลยู ค่ะ ทำการเรียกคำสั่ง Nearest Neighbor ขึ้นมานะคะ อยู่ที่ Spatial Analysis Tool เลือกที่ Interpolation และคลิกที่ Nearest Neighbor นะคะ ช่องที่หนึ่งนะคะ ให้เลือกเป็นข้อมูลค่ะ จะเลือกเป็นข้อมูลจุดนะคะ ช่องที่สอง Z Value Field นะคะ ให้เลือกเป็น Elevation ค่ะ ช่องที่สาม Output Raster นะคะ ตั้งชื่อเพื่อทำการจัดเก็บค่ะ จากนั้นกด Save ช่อง Output Cell Size นะคะ ให้เลือกค่าความของพิกเซลนะคะ เป็น สี่สิบ จากนั้นคลิกโอเคค่ะ วิธีการทำใน Nearest Neighbor นะคะ เป็นการลากขอบจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งให้เป็นเส้นตรง โดยจะเหมาะกับตัวอย่างที่มีการกระจายตัวแบบไม่แน่นอนค่ะ ต่อมาคือวิธีการทำแบบ Strip นะคะ เป็นการนำสมการทางคณิตศาสตร์มาใช้ในการคำนวณค่ะ เหมาะกับพื้นที่ที่มีความเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ โดย Strip เนี่ยมีทั้งหมดสองแบบคือ หนึ่ง แบบ Regularizer Regularizer ค่ะ เป็นเทคนิคในการนำผลลัพธ์ที่มีความเรียบค่ะ ทำการเรียกคำสั่ง strip ขึ้นมานะคะ ช่อง Input Point Feature นะคะ ให้เลือกเป็นข้อมูลจุด ช่อง Z Value Field นะคะ ให้เลือกเป็น Elevation ค่ะ Output Raster นะคะ ให้เลือกที่ที่ต้องการจัดเก็บค่ะ จากนั้นกด Save Output Cell Size ให้เลือกเป็น สี่สิบ ค่ะ Strip Type นะคะ ให้เลือกเป็น Regularizer ค่ะ คือแบบเป็นเทคนิคทำให้ผลลัพธ์มีความเรียบนะคะ จากนั้นทำการตั้งค่าโดยเลือกที่ Environment ค่ะ เลือกที่ Processing Extent นะคะ คลิกเลือกที่ Same as Layer Province ค่ะ จากนั้นเลือกที่ Raster Analysis ช่อง Mask นะคะ ให้เลือกที่ Province ค่ะ จากนั้นกดโอเค ตรวจสอบความถูกต้องนะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ ก็จะได้สลิปแบบ Register นะคะ ต่อมานะคะ เป็นการทำสลิปแบบ Tension นะคะ คือเป็นเทคนิคที่ใช้การควบคุมความแข็งกระด้างของพื้นผิว วิธีการทำนั้นเหมือนกันเหมือนกันกับแบบ Register นะคะ แต่เปลี่ยนที่ช่อง Feature Type ค่ะ ทำการเรียกคำสั่ง Sweep ขึ้นมานะคะ เลือกค่าเหมือนเดิมค่ะ เป็นข้อมูลจุด ช่อง Z Value Field นะคะ ให้เลือกเป็น Elevation ค่ะ Output Raster นะคะ ให้ตั้งชื่อ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการจัดเก็บค่ะ กด Save Output Cell Size นะคะ ให้เลือกสี่ให้เลือกค่าที่ สี่สิบ ค่ะ ช่อง Splice Type นะคะ ให้เลือกเป็น Tension ค่ะ จากนั้นคลิกตั้งค่าที่ Envelopment ค่ะ ช่อง Processing Extent นะคะ เลือกที่ Extent ค่ะ จากนั้นเลือกที่ Same as Layer Province ค่ะ ต่อมาคือช่อง Raster Analysis ค่ะ ให้เลือกช่อง Mask นะคะ เลือกเป็น Province จากนั้นกดโอเค ตรวจสอบความถูกต้อง จากนั้นกดโอเคค่ะ ก็จะได้วิธีการทำสลิปแบบ Tension นะคะ ต่อมาคือวิธีการทำ Kriging ค่ะ วิธีนี้นะคะ เป็นการเลือกสมการทางคณิตศาสตร์ที่เหมาะสมกับจุดตัวอย่างที่เลือกไว้ค่ะ ภายในรัศมีที่กำหนดเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ในแต่ละพื้นที่ออกมา การใช้ Kriging นะคะ เราต้องรู้ถึงระยะทางที่สัมพันธ์กับทางพื้นที่หรือทิศทางเอนเอียงในข้อมูลค่ะ อันดับแรกนะคะทำการเปิดคำสั่ง Kriging ค่ะ ช่องที่หนึ่งนะคะ Input Point Feature ให้เลือกเป็นข้อมูลจุด ช่องที่สอง Z Value Field นะคะ ให้เลือกเป็น Elevation ค่ะ ช่องที่สาม Output Surface Raster นะคะ ให้ทำการตั้งชื่อและเลือกสถานที่จัดเก็บค่ะ จากนั้นคลิก Save นะคะ Output Cell Size ค่ะ ให้เลือกเป็น สี่สิบ จากนั้นนะคะทำไปไปตั้งค่าที่ Environment ค่ะ เลือกที่ Processing Extent นะคะ จากนั้นมาที่ช่อง Extent ให้เลือกที่ Same as Layer Province ค่ะ ทำการตั้งค่าที่ Raster Analysis ค่ะ ช่อง Mask นะคะ ให้เลือกเป็น Province ค่ะ จากนั้นกดโอเค ตรวจสอบความถูกต้องนะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ คือผลลัพธ์ที่ทำโดยคำสั่ง Kriging ค่ะ ต่อมานะคะ คือคำสั่ง Test ค่ะ คือผลลัพธ์ที่เป็นพื้นผิวที่มีความแปรปรวนต่ำนะคะ สัมพันธ์กับจุดตัวอย่างและต่อเนื่องตามแนวโน้มข้อมูลค่ะ เริ่มจากการเปิดคำสั่ง Test ขึ้นมาก่อนค่ะ เลือกที่ Arc Toolbox ค่ะ เลือกที่ Spatial Analysis Tool คลิกที่ Interpolation และเลือกที่ Test ค่ะ จากนั้นนะคะ ช่องที่หนึ่ง ช่อง Input Point Feature ให้ใส่ข้อมูลเป็นข้อมูลจุดค่ะ ในช่อง Z Value Field นะคะ ให้ใส่เป็น Elevation ค่ะ ช่อง Output Raster นะคะ ทำการจัดเก็บค่ะ จากนั้นกด Save Output Cell Size นะคะ ให้เลือกเป็น สี่สิบ จากนั้นทำการตั้งค่าโดยคลิกที่ Environment ค่ะ เลือกที่ Processing Extent นะคะ เลือกที่ Extent จากนั้นคลิกที่ Same as Layer Province ค่ะ ต่อมานะคะ เลือกที่ Raster Analysis คลิกที่ Mask นะคะ แล้วเลือกเป็น Province ค่ะ จากนั้นกดโอเคนะคะ ตรวจสอบข้อมูลนะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะผลลัพธ์ที่ได้นะคะ จะเป็นข้อมูลเทนที่มีค่ายกกำลังเป็นหนึ่งค่ะ ต่อมานะคะ คือวิธีการทำค่าเทนที่ค่ายกกำลังเป็นสอง ให้เลือกที่ Analysis Tool เลือกที่ Trend เหมือนเดิมค่ะ ทำการใส่ค่าเดิมนะคะ ช่อง Output Cell Size เลือกเป็น สี่สิบ ค่ะ ช่อง Polynomial Order นะคะ ให้เลือกเป็น สอง สามารถเลือกค่าได้ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สิบสอง ค่ะ จากนั้นนะคะทำการตั้งค่าโดยเลือกที่ Environment เลือกที่ Processing Extent ค่ะ Extent นะคะ ให้เลือกเป็น Same as Layer Province ค่ะ จากนั้นมาเลือกที่ Raster Analysis ช่อง Mask นะคะ ให้เลือกเป็น Province จากนั้นกดโอเคค่ะ ตรวจสอบความถูกต้องจากนั้นกดโอเคนะคะ ก็จะได้ข้อมูลเทรนที่มีค่ายกกำลังสองค่ะ ต่อมาคือวิธีการทำ Topo to Raster นะคะ เป็นวิธีที่ออกแบบมาเพื่อสร้างแบบจำลองความสูงเชิงทางอุทกศาสตร์ค่ะ โดยใช้ข้อมูลเส้นคอนทัวร์นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ได้แก่โครงสร้างทางระบายน้ำ รวมทั้งแสดงลักษณะของสันเขาและลำน้ำที่มีความถูกต้องค่ะ การเปิดชั้นข้อมูลที่ใช้กับ Topo to Raster นั้นมีด้วยกัน หก ตัวแปรคือ หนึ่ง ข้อมูล point หรือข้อมูลจุด สอง Contour หรือเส้นชั้นความสูง สาม Stream หรือข้อมูลบ่อน้ำ สี่ System หรือข้อมูลทางน้ำ ห้า Lake หรือข้อมูลสระน้ำทะเลสาบ และ หก ข้อมูล Province เป็นข้อมูลขอบเขตค่ะ ตัวแปรทั้งหมดนี้ไม่จำเป็นว่าต้องใช้ทั้งหมดก็ได้นะคะ แต่ตัวแปรที่ขาดไม่ได้คือตัวแปรของเส้นชั้นความสูงหรือคอนทัวร์ค่ะ ในตัวอย่างนี้นะคะ จะใช้ข้อมูลทั้งหมด สี่ ตัวคือ ชั้นข้อมูลของ System Contour Province และข้อมูล Point ที่เป็นข้อมูลจุดค่ะ ตัวอย่างนะคะ จะเปิดข้อมูล Point และ Province มาแล้ว ดังนั้น เราก็จะใช้เป็นข้อมูลของ System นะคะ และข้อมูล Contour ค่ะ จากนั้นนะคะ เลือกคำสั่ง Topo to Raster ค่ะ โดยไปที่ ArcToolMap ArcToolbox ค่ะ และเลือกที่ Topo to Raster ค่ะ ทำการ Import ข้อมูลนะคะ ช่อง Spot นะคะ ช่องไฟล์อันแรกนะคะ ให้เลือกเป็น Elevation ค่ะ Contour ให้เลือกเป็น Point Elevation ค่ะ System นะคะ ให้เปลี่ยนแต่ช่อง Type เลือกเป็น System ค่ะ ช่อง Contour นะคะ ช่อง Fill ให้เลือกเป็น Elevation ค่ะ ช่อง Type นะคะ ให้เลือกเป็น Contour และสุดท้าย Province ให้เปลี่ยนจากช่อง Type เป็น Boundary ค่ะ จากนั้น Output Surface Raster นะคะ ทำการจัดเก็บและตั้งชื่อโทโปของเราค่ะ จากนั้นกด Save Output Cell Size นะคะ ให้เลือกเป็น สี่สิบ ค่ะ จากนั้นคลิกโอเค ก็จะได้ผลลัพธ์ของการทำ Topo to Raster นะคะ วิธีนี้เหมาะสำหรับแบบจำลองทางภูมิศาสตร์ค่ะ ต่อมานะคะคือการสร้างตินค่ะ โครงข่ายสามเหลี่ยมหรือตินนะคะ เป็นโครงข่ายสำหรับสร้างข้อมูลเวกเตอร์ที่เก็บและแสดงแบบจำลองพื้นผิวค่ะ ตินจะประกอบไปด้วยโหนดตินนะคะ ซึ่งจำนวนมาก จะเก็บค่า Z เอาไว้ค่ะ และแต่ละโหนดนะคะ จะเชื่อมด้วยเส้นที่เรียกว่า edge ค่ะ ทำการเปิดคำสั่งตินนะคะ โดยไปที่ ArcToolbox ค่ะ เลือกที่ ทรี ดี Analysis Tool นะคะ เลือกที่ Tin Management ค่ะ เลือกที่ Create Tin ค่ะ จากนั้นในหน้าต่างของ Create Tin นะคะ ช่อง Output ให้เราใส่ว่าต้องการจัดเก็บและตั้งชื่อจากตัวอย่างนะคะ ให้ชื่อคำว่า Tin ค่ะ กด Save นะคะ ต่อมานะคะในช่อง Input Feature Class นะคะ ให้เรานำเข้าข้อมูลค่ะ ช่องของ Spot นะคะ ช่อง Height Field นะคะ ให้เลือกเป็น Elevation ค่ะ ช่อง เอช เอฟ Type นะคะ ให้เลือกเป็น Mesh Point ค่ะ และในช่อง Tag Field นะคะ ให้เลือกเป็น Elevation ค่ะ Elevation ค่ะ จากนั้นนะคะ Stamp ให้เลือกช่อง Height Fill นะคะ เลือกเป็นค่าเดิมค่ะ ช่อง เอส เอฟ Type นะคะ ให้เลือกเป็น Soft Thin ค่ะ ต่อมานะคะคือข้อมูล contour ค่ะ ช่อง Height Fill นะคะ ให้เลือกเป็น Elevation ค่ะ และช่อง เอส เอฟ Type นะคะ ให้เลือกเป็น High Highline ค่ะ ต่อมาคือ Province นะคะ เปลี่ยนแค่ช่อง เอส เอฟ Type ให้เลือกเป็น Highline ค่ะ จากนั้นกดโอเคเพื่อดูผลที่ได้ค่ะ เมื่อได้ผลลัพธ์ของตินหรือโครงข่ายสามเหลี่ยมแล้วนะคะ จะได้ลักษณะเช่นนี้ค่ะ จากนั้นนะคะทำการซูมอินเพื่อดูพื้นผิวโดยใกล้ๆค่ะ วิธีการเปลี่ยนสีของตินนะคะ ให้คลิกขวาที่ layer ตินค่ะ เลือกที่ Property นะคะ เลือกที่ Symbology ค่ะ Color Chart นะคะ ทำการเปลี่ยนสี กดโอเคค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ